ไม่อยากจะเชื่อ จากเด็กธรรมดาจะเติบโตมาเป็นนางเอกตัวท็อปช่องสามคนนี้ เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ เป็นอีกหนึ่งสาวที่ตอนนี้หัวใจกำลัง in love อย่างหนัก โลกทั้งใบเป็นสีชมพูเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวแต้วณฐพรที่ตอนนี้กำลังคบหากับไฮโซหนุ่มปนัย ซึ่งในตอนนี้ในอินสตาแกรมของทั้งคู่มีอัปเดตความหวานดินเนอร์ออกมาให้ได้เห็นกันอยู่เกือบทุกวัน แถมชายหนุ่มคนนี้ยังทำให้แต้วยิ้มได้อยู่บ่อยๆอีกด้วย ล่าสุดในอินสตาแกรมสตอรี่ของแต้ว เธอได้โพสต์ภาพของตัวเองในตอนที่ยังเป็นเด็กๆ ซึ่งเป็นเด็กที่น่ารักสุดๆ เติบโตขึ้นมาเป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ